ต่อแบบว่า เบิ่งเส้นทางเมืองไทยยาวๆไปพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่ถ่ายอดบ่ได้ พี่น้องต้องเป็นหมู่สาวคูแล้วแหละ ให้กำลังใจสาวคูหลายๆ เพื่อสาวคูสิมีแรง มีแรง อั่น อิหยังเกาะ ผลักดัน โอ้ย สวนทางกัน เส้นทางมากะด้อกะเดี้ยแท้ ทางลุ่มก็มีทางเทิงก็สี่ห้าเส้น คือมากะด้อกะเดี้ยแท้ พู้ ทางเส้นนี้คือสิแม่นเส้นเมื่อกี้นี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเสามันคือกัน อืม เลียบไปเลย โอ้ พระปิ่นเกล้า เบิ่งถนนบางเทื่อจนลายตา หลายเส้นแรง โอ้ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ข้างซ้ายก็ถนน ข้างขวาก็ถนน ถัดไปอีกก็ถนน อืม เบิ่งเบิ่งแล้วก็มาประคบกันอยู่นี่ มาประคบกันแล้วก็ เข้ามาฝั่งนี้น้อยลง นี่ เบิ่ง โอ้ย จะแม่นแบบว่าอลังการนะ เส้นทาง พาพี่น้องเบิ่งถนนแหน่ไปบ่มีจุดหมาย คิดดีๆคือว่าอันนี้เด้พี่น้อง ไปแล้วก็น้ำมันรถเบิดแล้วก็บ่จักทางเข้า คิดไว้มื้อก่อนก่อนหั้นเนาะ ว้าว โอ้ย เบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งอีก อันทางย่างทางเทิงก็จะแม่น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเด้อ อุ้ย เส้นทาง หายกลัวอิหยังเกาะ โอ๊ย เว้าบ่ เว้าบ่ถูกว่ะ ซับซ้อนเรียงรายอยู่ โอ้ย นะ เราแนมไปนี่ ถนนเบิ่ง จักสิว่าจักเส้นทางเทิงหรือจักสิว่าจัก อั่น รถแล่นได้จักคันเสา โอ้ย <laughs> ใหญ่แท้ใหญ่ว่าเบิ่งมาทางนี้มามา มาหว่างนี้เพิ่นมีต่อ นี่ โอ้ย ทางออกกลับรถ อ๋อ อืม หลายก็หลายแท้หลายว่า เบิ่งเบิ่งตึก ตึกสูงเสียดฟ้า อืม โอ้โฮ อืม เบิ่ง สาวเพิ่นเฮ็ดเกยออกมาเพิ่นเตรียมเฮ็ดต่อ คิดไว้ในอนาคต ว้าว มักมักมักแบบนี้เบิ่งเบิ่ง โอ้ แม่นแหน่เรียงกันน้อยใหญ่ คันปล่อยถิ้มไว้ก็บ่จักทางไปดอก อืม เบิ่ง บางกรวย พระรามห้า อืม เบิ่งเส้นทางใหญ่แล้วมาเบิ่งน้อยเบิ่งเบิ่ง แนมไปทางหน้า โอ้โหโอ้โห เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แนมไปทางเทิงก็แม่นในเส้นทางนะ นี่ นี่ สาวครูคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีกถนน เพิ่นจึงอัน เพิ่นจึงเฮ็ดหยังเกาะเฮ็ดเพื่อ ว้าว อุ้ย เห็นยนต์ใหญ่กี้นี้ จอดไว้ เสียดายถ่ายนำบ่ทันมันอยู่ทางใน